FMF
ตัดสินมีความเป็นกลางจึงมีคู่มวยเดิมพันให้ดู
อ๋อ
เซียนชั้นสาม
อ๋ออ๋อ
ชั้นสามต้องคุณยุทธล็อกสามนี่
อ๋อยุทธสภาใหม่อะนะ
ฮะยุทธล็อกสามตัวนี้เป็นขวัญใจพวก
นี่นี่พวกพวกผมนี่ก็เป็นรายการเคยมาทำรายการร่วมกันกำมลกำมลวิลล่า
ขาจรนะ ใครเอ่ย ตมลวิลล่า
นี่ดูตลอด
ชั้นสามนะ
เอ่อบักโจโคราชยุทธอ่าคุณยุทธศักดิ์อ่า
โอ้โห ฮะ
หรือจะเป็นนี่พี่ใหญ่ของเราก็ติดตามชมตลอดนะ โกน้อยอ่าโกน้อย
ครับ เล่นอยู่ข้างล่างนะแต่ตัวส่องอยู่ข้างบนโอ้น้อยแหมสายตายาวฮะ
โกน้อย โกน้อยนะ นี่โกน้อยเป็นรัตนานะครับ ครับสายต่อไปครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ครับ ขอทายผลหน่อยครับ
จากที่ไหนครับ
สระบุรีครับ
โอ้สระบุรีบ้านผมเนี่ย อยู่อำเภอไหนอะ
ไอ้ ในเมืองนะครับ
อำเภอเมืองคุณอะไร
ฮอตครับ
ออสออสคุณออสนะเขามีออสไฟแนนซ์นะสระบุรีเนี่ย
ฮะ
เอาขอเบอร์ด้วย ขอเบอร์ด้วย
อยู่ในเมืองอะที่อยู่กับเยป่าและอยู่กับเยป่า
โอ้โหอยู่ใกล้ๆคุณออส
ออสอยู่ตรงไหนเอ่ย
ไม่ครบรู้จักครับไม่ครบรู้จัก
คุณออส อ่าคุณขอ
อ๋อ ออสปะปา
ออสปาป้า
ศูนย์แปดเก้า
ศูนย์แปดเก้า
ห้าสามเก้า
ห้าสามเก้า
ศูนย์สองหกหนึ่ง
ศูนย์สองหกหนึ่งเอาคุณออสชอบใครบ้างล่ะ
ชอบวันไทยเล็กครับ
วันชัยเล็กแล้วใครอีก
เอ่อเพชรดำครับ
เพชรดำ เพชรดำเหรอ
ครับ
อ่ะคุณแย้งเขาคนเดียวนะสามคนนี้เข้าไปสิทธิชัยหมดนะ คุณชอบเพชรดำนะ
ครับ
แล้วปราบกับก้าวแดงอ่ะ
ปราบครับ
ปราบนะ คู่มังกรหยกกับโอโรโน
โอโรโน่ครับ
โอโรโนเอาขอให้คุณโชคดีกับเพชรดำมาแล้วกันนะ เพราะว่าคุณขัดกับเขาเลย
ครับ
จากสระบุรีนะ
ครับผม
ออสสระบุรี ติดตามชมรายการนี้ตลอดนะ
ครับผม
ขอบพระคุณมาก ขอบพระคุณมากประกรณ์สิทธิศักดิ์ใครดีกว่ากันครับ เอ้าคุณตีช่วยบอกหน่อย
ชั่วโมงนี้ก็ต้องประกอบ
นะ
ฮะต้องประกอบ
ประกรณ์เขาต่อยเขาต่อยกับใครอะประกรณ์ไม่ได้ต่อยสิทธิศักดิ์นะ
เอ๊ะเขา ไม่ใช่ดิเขามีรายการต่อยกับอะไร
ประกรณ์มันต่อยเป็นเอก
อ่าต่อยเป็นเอกแต่ว่าเขาถามว่าเนี่ย
เออสิทธิศักดิ์มันต่อยกัน
สิทธิศักดิ์กับประกรณ์เนี่ยประกบกันแล้วใครดีกว่ากัน
อ๋อ ถ้าต่อยกันนะ
ใช่ไหมถ้าต่อยกันใครดีแต่สิทธิศักดิ์ได้ใหญ่นะ
มันมันมัน จะดูได้เปรียบนะได้เปรียบเวทน้ำหนักนะ
ฮะได้เปรียบได้ดูใหญ่เยอะ ฮะ
ได้เปรียบเวทน้ำหนักเนี่ยเป็นก็มีสิทธิ์เจอกันนะมวยชุดเนี่ยนะ
ฮะ
ครับ สายต่อไปครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผมที่ไหนครับ
ขอขอถ่ายมวยหน่อยครับ
ที่ไหนครับจากที่ไหนครับ
ชนบุรีครับ
โอ้วันนี้ชลบุรีมาหลายสายนะ คุณอะไรชลบุรี
สวัสดีครับคุณปะสวัสดีครับ
ครับผม ชลบุรีคุณอะไร
อ่าชายชายบ้านสวนชนบุรีครับ
อ่า คุณชายนะ ขอเบอร์โทรศัพท์
คุณชายบ้านสวน
อ่า ขอเบอร์ด้วย ขอเบอร์โทรศัพท์ด้วย
ชายบ้านสวนครับ
ครับ ขอเบอร์ด้วย ขอเบอร์โทรศัพท์ด้วย
ครับ
เบอร์อะไร เบอร์อะไร
ครับ
เบอร์อะไร
ศูนย์แปดแปด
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 เออ ต่อด้วย
ศูนย์แปดแปดครับ ศูนย์แปดแปด
ช่วยช่วยเบาเสียงทีวีหน่อยนะฮะ
ศูนย์แปดแปด
ศูนย์หกศูนย์หก
ศูนย์หกศูนย์หก
ศูนย์หกศูนย์ศูนย์หกหกศูนย์
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาใหม่เริ่มต้นใหม่นะ เริ่มต้นใหม่เลยนะ เอาเริ่มต้นใหม่เลย
ศูนย์แปดแปด
ช่วยช่วย
อ่าศูนย์แปดแปด
หกศูนย์หกศูนย์อ่าหกศูนย์หกศูนย์
หก หกศูนย์หกศูนย์แล้วอะไร
สี่สามเจ็ด
สี่สามโอเค
สี่สามเจ็ด
โอเคนะ
ฮะ
คุณชัยชนบุรี ชอบใครบ้างคุณชัย
เอาเอาอ่าเอาโชกุนครับ
อ่า หกกุล
คุณ
เออ ตามด้วย
คู่หนึ่งโชกุนครับ คู่ที่สองสิทธิชัย
หกกุล คู่สองสิทธิชัย คู่สาม
คู่ที่สามก้าวแดง
ก้าวแดงคู่สี่
คู่ที่สี่มังกรหยก
เออ ดีมาก รวดเร็วทันใจ
เอาแดงเอาน้ำเงินทั้งหมดเลยครับ
อ่าเอาขอให้คุณชายโชคดี
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ใจสิงสอคำสิงพบกับพลังสิงสอราชสีห์วางข้างไหนดี เอาตอบหน่อยสิ
ใจสู้
เออใจสู้ใจสู้เออ
ฟอร์มข้างหลังนี่เข้าตาเลย
เอาเขาตาต้องเล่นดิ
เข้าตาเลย ครั้งที่แล้วไปต่อยที่แถวๆเหนือที่ถ่ายทอดอ่ะ
อ่า เลอ
ที่เจ้าน้ำพริกอะไอ้อะไรอ่ะ
ดุดันเลยนะ
ฮะดูดันตัวนี้ฝีมือค้ำแทงดี
เออดุดันดุดัน
วันนั้นชนะสวยงาม
เออ แต่บางทีมันสู้มันก็สู้ไม่สู้มันก็ไม่เอานะ <laughs> นี่ของสมรักคำสิงของของไอ้เจ้าบาสนะ
ฮะ
ขอบคุณครับขอบคุณทุก ๆ สายที่เข้ามาร่วมกันที่ตรงนี้นะครับ ขอบคุณไปยังเวทีมวยสยามอ้อมน้อยโดยเสมีคุณธริยหอประเสริฐกิจ ขอบคุณพันเก้าตองหนึ่งศูนย์หกศูนย์และพันเก้าตองหนึ่งศูนย์สองเจ็ดพันเก้าตองหนึ่งศูนย์สามเก้าพันเก้าตองหนึ่งศูนย์หกหกอันนี้จ่าวีนะ และสุดท้ายก็พันเก้าตองหนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์ขอบคุณคุณนัทคุณบอยครับจากวินดี้สปอร์ตและ 13 เหรียญโดยคุณสมชายนิติวนกุลนะครับเบรกกันก่อนแล้วเดี๋ยวกลับมาเชิญครับ
มุ่งมั่นประณีตทุกขั้นตอนผลิตวินดี้สปอร์ตอุปกรณ์มวยมาตรฐานระดับสากล
ผมเน้นความทนทานด้วยงานฝีมือที่ทั่วโลกยอมรับ
นี่คือวินดี้สปอร์ตอุปกรณ์มวยมาตรฐานระดับสากลวินดี้
วันที่ 29 นะครับ นี่ วีรชัย มงคลชัยโอ้ยมวยคุณน่ารักคุณตี
ฮะไอ้เจ้าวิรชัยนี่ลูกขีดมหาการเนี่ย
โอ้ยรายการ
ตัวนี้ขีดแรงกาจมาก
ลูกศิษย์คุณแอด
ฮะ
หยุดพักไประยะหนึ่งแล้วกลับมาล่าสุดโชว์ฟอร์มสวยงาม
โอ้สวยงามนะ
นะนี่คือมงคลชัยในสายของเกียรติเพชร
ฮะ
นี่ของคุณแอดสิงห์ท่าเรือ จังหวะฝีมือลีลาชกยากมาก
สวยงามนะครูเนี่ย
ซ้ายเจอซ้ายนะ
ฮะ
สวยงามนี่ต้องไฟแดง
ไฟแดงนี่สวยงามมากมากๆอ่านี่ดาวรุ่งเลย
ดุดันนี่ต้องน้ำเงิน
ดาวรุ่งประจำเจ็ดเพชรเขา
อืม ของคุณซุนก็ นี่เป็นเกมยกแรกนะครับ มาโยกกันไปขยับกันมา ชกยากอะต้องเดินต้องลงทุนนะมงคลชัยอะ
เห็นเห็นไอ้เจ้าวงไอ้ไอ้เจ้าแดงนี่นึกถึงมวยเก่าตวงกับ
ใครอะ
เจ้าโอเล่
อ่า
คล้ายๆกันตัวนี้
หน้าตารูปร่างจังหวะฝีมือจะคล้ายคลึงกันนะ
นะ เชิงก็คล้ายๆกัน โอเล่
โอเล่เกียรติวันเวนี่เป็นนี่ใครเอ่ยชาวต่างชาตินี่บรรดาบนล็อก
นักต่อสู้
ฮะก็ยังให้ทางด้านมงคลชัยไม่ได้เปรียบ เพราะอ่านเกมว่า เดี๋ยวเดินปั้มในเบียดในแล้วไอ้เจ้าวีรชัยไม่ค่อยชอบในซ้ายเตะหลุดโดนหมัดโดนหมัดไอ้ถ้าจังหวะมาเต้นมารอลีลานี้เป็นของฝ่ายแดง
อ่า
วีรชัย
ก็อย่าลืมซีดีชุดที่
อาซีดีก็ชุดสิบแปดสิ
สิบแปดแล้วนะฮะโอ้โหนี่
อ่า
ถ้าฟังเสียงการพากย์ดูดูมวยเล้าใจ ดูแล้วไม่เบื่อ ต้องชุดนี้
อ่าป่าหิงกองป่าหิงกองภาคอยู่ภาคอยู่เหมือนกับภาคตรงเนี้ย
พระอินกองนะ แล้วก็อ่า
มวยเด็ดเซนอูเนี่ย
ถ้าจะดูของสดต้องวันที่สิบห้า
อ๋อ
วันทรงชัยชุดนี่เลยชุดชุดอะไรนะ
วันธงชัยวันธงชัย ชุดมังกรยกมือทองคำ
มังกรหยกโอ้ชุดนี้ คู่มวยออกมานี่เดินสายอยู่ไม่ได้นะ
สุดยอดสุดยอด อ่า ต้องมาดิ
ผมดูคู่มวยแล้วเดินสายอยู่ไม่ได้แล้ว
และและยังไงอย่าลืมของเสยุรินะ ที่เขาให้การสนับสนุนกับรายการบริเซนอูสิบสามสิบสามเสยุริเขาจัด
วัน อ๋อสิบสาม เสียใจถึง
อ๋อเพราะถ้าจะ
แต่ก็ยังดีเหมือนกันนะมวย
ถ้าใจถึงพึ่งได้ต้องสมหมายมังกะปิแต่ถ้าเสียนิ่งเงียบขรึมอื้อหือแต่แน่นอนจริงใจกับทุกคนก็ต้องเสยุริบูเรงนองกับตระกูลเพชร
ต้องสมหมายบังคับ โอ้โห
นี่นี่นี่เป็นเป็นเอ้ยไม่รู้ว่าจริง ๆ แล้วมันน่าจะเป็นคู่คู่เอกนะเขามีคู่นึงเนี่ย
สู้ได้ไหมสู้ได้ไหมคุณ
ก็มีไอ้ไอ้อะไรไอ้อีกคู่นึงอะมวยของคุณเอกบางไทรอะไอ้ลูกต้นหรือเปล่าแต่ไม่รู้เขายาวไปหรือเปล่าไอ้มวยใหญ่น้ำหนักร้อยยี่สิบกว่าแล้วนะแต่ว่าเราดูเกมคู่นี้ก่อนดีกว่า
ไอ้มวยใหญ่ปะมวยใหญ่ไหม
โอ้โหเจอหมัดหน้าแหงนหน้าหงายแทงด้วยขวาซ้ำแล้วแทงพยายามโต้ ไอ้หมอนี่เป็นมวยที่ชกยาก
อ่า
ตั้งแน่หลุดแล้วแข้งซ้ายสาดเลย
เขาเรียกว่า สนต้องลม
เอ
ตัวนี้
อ
โดนเหมือนเอียงไปเอียงมาแต่ตั้งหลักได้ฮะอยู่ได้
อยู่ได้ อยู่ได้ แล้วมวยที่ต่อยกับวีรชัยต้องเบียดถึงตัวจริง ๆนะ
อ่า ไปเรียนรอไม่ได้เลยนะ
ไม่ไม่ไม่ได้ตัวนี้ต้องถึงตัวเลย ต้องเบียดต้องชน
อาวุธอาวุธเขานี่ไม่เหมือนคนอื่นเขาจะเป็นลูกถีบเป็นอาวุธ
อ่านี่แทงซ้าย ดัน ดัน ดันแล้วไม่ทำท่าจะถีบไม่ถีบ จังหวะลีลาชกยาก
นี่ไง
ขยับไปขยับมาเดี๋ยวถีบเดี๋ยวเตะไม่รู้จะออกอะไร แข้งซ้ายเกี่ยวนี่ละตัวเองเสียหลัก
ช่วงนี้รู้สึกว่าออกดูมวยบ่อยนะ
ใครอ่ะ
ไอ้แดงเนี่ย
อ๋อ
ผมเห็นไปหลายรายการเลยเนี่ย
เป็นแฟนมวยเหมือนกันเหรอ
ไปดูมวยภูทรบ่อยเหมือนกันเออ
อ๋อจำผิดหรือเปล่า
ไม่ผิดรูปหล่อผมจำได้แม่นนะตัวนี้
อ่ะเออมวยตัวนี้เขาอยู่แต่ค่ายนะ
ตอนหลังแกแกรุ่งจะเป็นหนุ่มช่วงหลังเป็นหนุ่ม
ครับ โอ้โหหักลูกนี้ทีเดียวเลย โอ้โหเสียหายเลยมงคลชัย เป็นมวยเข่าที่แกร่งแข็งแรงเดินไวเลยไหม
อ่า
วิ่งเข้าหาเลย วิ่งตะครุบเลย หมดยกครับ หมดยกนี่ยกมายกมือ ส่งเขาเรียกว่า
ต่อยเหมือนจะหมดแรงนะแต่พอเข้าหมดแล้วแหม่เข้าหมูเหมือนอืม
ไม่มีหมดไม่หมด อ่าไม่หมดไม่หมดอะไรนี่ไม่หมด ไอ้คนที่หมดก็คือผม
นะ
ไอ้คนที่ไม่หมดคือเซียนอู
นะ
อ่า
โอ้คนนี้เหลือเยอะเหลือเยอะ สอเขาคุณบังเหียนอยู่ เหลือเยอะ
นี่นี่นี่มวยเด็ดเซนอู
นะ
บางคนมาทักทายผมนะ สวัสดีครับเซนอู
เนี่ย
ผมไม่ใช่เซนอู ผมป่ายิงกอง
เออ โอเคติดรายการไงจำชื่อรายการจนเจอ
แต่ไม่แน่ต่อไปอาจจะรวยแบบเซนอูก็ได้
ไม่แน่ไม่
เอายกสี่ยกสี่ขยับเดิน แข้งซ้ายสาด ซ้ายเตะตัดล่างติดบัง ไม่เดินนี่เสร็จ ถ้าเดินแล้วก็มันยังมีลุ้น โอ้โห แทงขวาแทงซ้าย ต้องเข่าอาชีพอะต้องติดถึงตัว ไอ้วิรชัยนี่ตัวนี้ต่อยกับใครนี่มันเป็นตั้งรับตลอด
อ่ะยกยากประมาณนี้นะ
โอ้โห ถ้าการเป็นชีวิตนักมวยแล้วจะรู้ว่ามวยอย่างนี้โอ้โหชกแล้วประสาทเสีย
อ่ะ
นะคุณก็เคยต่อยมวยเนี่ย
ขยับไปแล้วเข้าไม่ได้นี่
เอ อ
ท้อนะบางทีไม่หมดแรงหรอกแต่ท้อไปเอง
ไม่ ทอทอไม่เอาไม่เข้าดีกว่ายอมมันดีกว่าทำอะไรมันไม่ได้นะทำรองเนี้ยเนาะเดี๋ยวดูเดินเลยเดินแทงขวา
ทำไม่ได้ ฮะ ฮะ
ขยับถีบทำลายจังหวะถีบทำลายจังหวะวีรชัยสิทธิ์ของคุณแอดพลิกแล้วแทงด้วยซ้าย
เนี่ย
แข้งซ้ายเตะ ซ้ายต่อซ้ายบางทีมันก็ชกกันลำบาก มีหมัดมาเสริมด้วยนะวันนี้มงคลชัย แทงด้วยขวา ออกไปเรื่อย เจอลูกค้ำค้ำแล้วแทงแทงตั้งกระแพงคา
แม่ดูเหมือนจะเข้าตำรานะ ความพยายามอยู่ในความเสร็จอยู่สำเร็จอยู่ตรงนั้นหรือเปล่า
เอาคุณเอามั่งสิเอามั่งสิเอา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 
ไหวไหมเดินไปเจ้าวีรชัยจะหนีออกไหมบิดมาเนี่ยตีได้ไหมตีได้ไหมตีไม่ได้อืมทำ.
เออ